สบายดี ates, สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอฟซีตุกตุกท่านยินดีต้อนเรากระจุซองกระจอยเด้อป้าลุงเออถือใจนละกว่าเลยนี่กิ่งไปกิ่งมาโยนี่อยากนอนอลไรหรอฮะอยากนอนบ่โนมบ่นุ่มบ่ือกิ่งไปกิ่งมาฮะฮะอึ๊บ เสร็จนะจั๊กอ้าวเข้าจะหายอ่ะอนะอ้าวเขจะหายถูกปะเป็นพี่เดอ้อเป็นพี่เดอ้อหายแท้หายแท้นี่อ๊ยหายแท้มหยถ่ายคนงามบ่อ้าวบ่ถ่ายนกรบ่ถ่ายอาญาเลยอาญาเลยเดิอนห้าย้าย,ยาพี่น้องให้เดี๋ยวนี้จัก๊ก ห้าหายบ่นอนจุดนอนเพิ่่นอนนะไปซะนะนอนแล้วบ่เอ้ยนะ ตุยตุยแย่งรับใช่ไหจะเอ๋อ่านอนจัจ <c oughs> นนอนอ่ะเอาไปหายซีหายนอนนะนนจ๊ะเฮ้ยหายเทอานีา้ลูกสาวผู้เดียวก็หายเท่ดีอ่ะเหมาะลงนี่อ่ะเหมาะลงผ่าจ้ะเนี่ย มาดุมาดุมาดุเลยอ,อ่ะมาอ่ะมาดกมันนุ่มพี่น้องนะขาคานปูผ่านี่นดนอนอยู่นอกกับอย่างนอนเดี๋ยวนี้ให้กันเป็นผ้าเขาห้องสันก็เอาผ้าเอาไปปูอยู่นอกโดยอดอกจิกดุดบ่ ผมจิกดุดแหละอะแม่ตบตุนให้แม่ตบตุนให้กินบ่แม่มกินแม่มบ่มัมมัมมัมมาดุบบ่แม่มแม่มบ่เอาบ่พ่แม่หนะเอาบ่แม่หนะอู้ยู่ยู่ก็มาลองเพลงให้ป้าลุงพังบ่นี่เออตัดจากเพลงมันสั่งเยอะเยอะเยอะยอะอย่างนี้ยอะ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 เยะเพลงป้าลุงิชอใจบ่ะ ปัดดวงจิตกาใจา่วดิต้องหายเทอะต้องแตกกันิเฮ no ียนมาแต่ใจคือเห็ดเนาะนี like ่อันนี้ซันเมยจอยบรินน้ำได้สะสำหายแบบนี้เมยจอยเห็ดหยังเมยจอยเห็ดหยัง ไม่จอยขอโทษจ้ะขอโทษขอโทษอ,อีหล่าเลยสเสดเลยแถไมไปจอยแกงอีหลา่าขอโทษอ่ะนอนนอนจ้ะนอนโอ้ยไปให้ไปให้อีหลา่าเมย์ลมผา่าบ่อีลมผ่ากับโอ,โมอโมเมือบ่เมย์จะเอาแมยมากินมะแมย์จับเลยนอนกอดผา่าบ่ có thả hồn qua kìa nồi này kai bắp luôn kìa nồi ny bắp luôn kìa ngõ ny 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 kìa ngõ แม่แม่ถือไข่นะแม่แม่ถือไข่ก่อนนะอันนี้แหละแม่จับไข่ก่อนเนาะเนาะวางไว้ีก่อนเนาะวางไว้ก่อนเนาะเนาะได้กินแมมกอนกินแมมกัอนอยากได้เนะบิบ่งมันต่ำแล้วข่ะเจ้าคองเนอะล้าบันห่ยนะ สีตบตัวนะแม่เอาใยไว้ตรงนั้นว้เนาะไ่นตรน้นเดจิงดีน่นรนมันเสียงดังเนาะตาลุงหนวกหูเนกริ่งกริงกริงอยู่ม่สิตบกดใหา In, รดนีอ่ะรดนีเนี่ยได้กินแมมนะเมื่อกี้น um, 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 uh, ี้มันหายแม่บึมๆค่ะรดนี้ลเบอร์เฮ้รดนี้ลเบอร์ฮเจ็บปะเจ็บปะกินแมมอะเบิ่งอะมันแปรยะ อัานกล้วไม่จับก็ย่ะมีห้องให้นะจับปิดสุดออกแต่ปาก Mày sẽ được Nó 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 <laughs> <laughs> น่ตุ้มบาผาตุ้มบาผาฮะนี่ตุ้มให้นอนมาฮม thấy rồi, hả? chắc đi, này nè, cứ nhang xăm này nè, <laughs> เจะไปะเจอย่าชีจะต้องคลิปมันก่อนเนะาะไพี่น้องจีาหาย่นนอนก่อนเนาะถ้าเพวบนนอนก็สิถ่ายต่อนะเนาะแชมเพิ่นบนนอนนอนกะพุ่นแหละจะถ้าเพิ่นตื่นมาแหล้ไปเจอยอยังสิถ่ายต่ออีกเนาะหาย่นนอนก่อนพี่น้องไงเนาะมึงก็สิอยากนอน <c oughs> <c oughs> กินนมเบิดแล้วพี่น้องไงเนาะสรุปวกแบบบนนอนซักบนนอนเนี่ไม่ลกแหละแทบเบอร์ง่วงแล้วค่ะ หเหดตาเบื่อเบือ,เบอแล้วแบบนอนหัวปกแล้วหาชวนไปนานค่ะมาสนะบุลึงลูกบุลึงแมวและชิลล์ลงมาค่ะชิเกียนล่นลงมาเลยอุ้ยย่านเลย

ปากแขบใช่ไหมเบอร์เมอเซนไทยมะกินแม่หม <huh Becca> ้อกินแม่ปากแขบงใช่หมาะลูกดามหม้อหมาะลงนด้ไหมเออเหมาะลงเหมาะตึ้มขันหัวบ่มาเบกาวให้มามาเบกาวขันบ่เห็นเก่าเองมอยเลยบ่พอแล้ว ขั้นบอฟมในหน่อยหนึงกันเลแม่นี่ยรุดอันนี้นอนนะแม่สิกินอีกไ้มจะกินบบอีกไหมบ่ฟมานอนหรือไม่เรอยากนอนค่ะเบิง้งมานอนยับอีกเดนนี่นะ Bạn nó bật tiền không một lúa bọc khác đó hả? Pin nhắn luôn à? Tốt đó hả? Tốt đó hả? Chạy Hèn à? Tụi cha mấy, tụi cha mấy mọ nó lục bé mọ bé mọ à mọ à mọ tươm mọ tươm đó mọ tươm ờ, nó nó ạ bưng mẹ đừng thì non từng từng hả nơ lại chính trình thầm bài lơ nó nói mà non lọt, à, này nó nói ngay lóc à nì Hãy subscribe cho kênh non Mì ไม่จอยนอนเลยชมว่านอนเ้อนอนไปนี่ชิถาพ่อใบยวบ่มือนี้เนาะชิถาพ่อบุญใบยวบ่มือนี้สิบลับปุยก่อนบอ่พ่อชิมาเนี่ยเลือเลยพี่นอนแคยเดี๋ยวนี่ปีนหาดึงหลั่นดึงนี่ Chồm nhanh Hẹn nha Hẹn nha Đưa ra đây nè Đưa thăm nó à, Đi ทำหน้าไม่งามเลยตกได้ลูกตกบุ่มลงทางงานนะนางลูกนี่มันคือบรเิมเวณมแมนกีบุ่น,นะพี่น้องอนะ่ะใหม,ม่มันเป็นตำหนิแบบเป็นดุมๆนะลูกคอยกันลื้อดืด้อหาเปิดในทีิเปิดได้ตัวเองนั่งอัดประตูอยู่ค่ะนะ ý là hai yáng đó, ạ ừm mày hai sáng, hai sáng nè mời hai sáng đi. chá ý xin nào? chá ý <laughs> cha cha cha, vai à, thưa cha, vai, vai, cha vai, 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 bả lại vai, nè vai, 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 Bi sức cứ bên nó nè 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 mà nè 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 Dạ ê Hoa xa xin nà ơi Dạ ê Hà nè ได้ยังบาดนี้อ้าวมานอนบ่บาดนี้ลงมานอนบ่บาดนี้นอนอีดีนอนอีดีพี่สีนอนนอนนั่นนอนยำยำนอนดีๆีดุนอนอีดีหันหัวทางน่ะนอนได้ไหมนอนลงนอนลงแหละนอนลงนอนลงอีดีนอนจิบเจ้าลูกนอนจิบเจ้า ngon được chết, chết luôn giờ, giờ nè cắt mưa lạ lấy cắt mưa đủ lấy hơi ไปใส่ปะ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 ชวนไปใส่ันี่ยปะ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 นอนอันนี้นอนนี่ข้อหักนะเห็นแล้วนะมีแตชวดไปอ่นนี้ปะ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 ขี่ดถปะปะขี่ดถปะชิลน เอ๊ะจะเอ๊ะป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 ะบังเห็ตปูไตคนหน่อยก่อนนะเห็ตปูไตคนหน่อยก่อนนะจะเอ๊ปูไตไตไตปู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 ไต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 ปูไต ใกล้จะครบรอบอมันใกล้่นใกล้ฉีดวัคซีนอีกแล้วพี่น้องเนาะเก้าเดือนนี่ก็พาไปฉีดวัคซีนอีกแล้ววันที่สิบเจ็ดเนาะหอดเก้าเดือนเดือนนี่กับหอดวันที่สิบเจ็ดพาไปฉีดวัคซีนอีกแล้วยังเหลืออีกช่องช่องเท่านะปีหนึ่งกับเก้าเดือนเพิ่นว่ายังเหลืออีกช่องเทื่าเพิ่นว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอืมไปฉีดไอ้เจ็บก้นอีกแล้วนี่ไปจะได้ไปจีดบักจีนอีกแล้วนี่อ่ะฉีดกันมากันนั้นไข่ออกตุ้มนะพี่น้องกันมะเร็งยังเพื่อนวะฉีดให้เพื่อนให้มันครบ วายังเดืออีกชองเถื่อนึงพี่น้องเนาะสีให้ชบครบแล้วก็จบแบบน,นี้รอรับตอนใหญ่ไปอีกแบบนี้ถ้าว่าเฮ้าโนั่นบสีดแบเย็นมาเิ่นบัดนั่นพี่น้องเนาะบบดเิ่นเป็นหันเป็นนีนมันแย่จง

เน่เขาเบิรงกเน่เขาเบิรงกเน่เครื่องางออกเด้อวเครื่องเครื่องงอกรเด้อวอ่านอนฉันนอนนะโอเคสามไปจอยกับจิจบคลิปก่อนฉันนอนสิดินกระเพิ่นก่อนพี่น้องอ่านอนพนมาให้เฮาดินน้ำนะให้หยอกให้ยังให้เพื่อนั่นเพิ่นจะมาเฮาบ่หยองนะเพิ่นอยากงอเงี้ต้องหยอกต้องยังเพิ่นต้องดินน้ำเพิ่นเนาะโอเคฉันนอนไปพี่น้องเลยไปจอยกับขอบคุณขอบคุณเอฟซี ป้าลุงทุกทกท่านเด้อเนาะที่เขามารับชมขีปนาวุธเด้อเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่บปกปดิขาวโฆษณาของป้าจอยเนาะไปเด้อมาเลยมาทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อนมาทุจ้าก่อนเดี๋ยวแม่สิดินน้ำเน่๋ยนี่ไปใช้ใช้ คือวทุจาทุจาก่อนกุ้งหายยังนะหายยังหายยังฮะทุจาก่อนทุจาก่อนทุจาก่อนทุทุงามงามทุงามงามทุจาทุจาทุจาจึ๊บอ่ะทุจาป้าลุงเนอจ้ะอีหล่าจบคลิปเพียงสำนีก่อนเลยป้าลุงเนอเดี๋ยวเจออีหล่าคลิปใหม่เนออุ้ยหายแท้เด้น หายทีดียิงแก้วยังว่มีอยู่นี่โอเคโอเคเดี๋ยวแมรี่นน้ำดกแมดิ่น้ำโอเคไปแล้วนะพี่น้อยเลับสาสบายดีหัเลยพยมหายโดินน้ำ